เฮ้ย เนี่ยนะ ที่อาจารย์จะให้เราทำโปรเจกต์ กล้วยเนี่ยนะ ดำก็ดำ จะเน่าอยู่แล้วเนี่ย จะเอาไปทำอะไรได้บ้าง เอาไปทิ้งดีกว่ามั้ง
เออ ความคิดดีนะเอาไปทิ้งดีกว่า
เฮ้ย จะเอาไปทิ้งได้ยังไงเพื่อน อาจารย์ให้โจทย์เรามาทำ เราต้องทำให้ได้สิ แต่ว่าเราจะทำไงกับมันดีนะ
นี่ไง สินค้าโอท็อปมีตั้งหลายอย่าง
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย เมื่อกี้ยังเป็นกล้วยอยู่เลย
นี่ไงเพื่อนสินค้าโอท็อป มาจากกล้วยทั้งนั้นเลย กล้วยตาก
กล้วยตาก
กล้วยกวน
กล้วยกวน
กล้วยทอด อีกเยอะแยะเลยเนี่ย กล้วยฉาบ
กล้วยอบน้ำผึ้ง กล้วยกวน กล้วยตาก กล้วยฉาบ เขาก็ทำมาหมดแล้วนี่ แล้วเราจะทำอะไรให้ไม่ซ้ำกับเขาดี
นี่หนังสือเพื่อน เป็นข้อมูลที่เราค้นคว้ามานานกว่าห้าปี
เฮ้ย เอามาจากไหนเนี่ย หาข้อมูลตลอดห้าปีที่เราเรียนมา คิดออกแล้ว นี่ไง กล้วยกรุบกริบ Crispy Banana เห็นแต่ข้อมูล แล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง
มันเป็นแผ่นที่กรุบกรอบ เหมือนชื่อของมันไง กล้วยกรุบกริบ
เฮ้ย อยากเห็นแล้วว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เราไปลงมือทำกันดีกว่า
ไปดิ
ไป
กระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เนื่องจากกล้วยหอมสุกเป็นผลไม้ที่เน่าเสียง่าย ในขณะเดียวกันเมื่อสุกงอมก็จะไม่น่ารับประทาน ดังนั้นจึงมีการสูญเสียเป็นจำนวนมาก กล้วยหอมสุกมีน้ำตาลเป็นองค์ประกอบสูง และมีเนื้อสัมผัสที่เหนียวนุ่ม จึงไม่สามารถทำแห้งด้วยวิธีการอบลมร้อนทั่วไปได้ วิธีการ โฟร์แมตไดอิ้ง เป็นวิธีการที่ไม่ซับซ้อน และมีประสิทธิภาพในการทำแห้งกล้วยหอมสุก ให้มีความกรอบและคงกลิ่นรสของกล้วยไว้ได้มากที่สุด
ความเป็นไปได้ทางธุรกิจ อุปกรณ์ที่เราใช้ราคาไม่แพง วัตถุดิบหาซื้อได้ง่าย ราคาถูก เทคโนโลยีที่ใช้ก็ไม่ซับซ้อน ต้นทุนการผลิตอยู่ที่ สิบห้า บาทต่อ ยี่สิบห้า ชิ้น หรือ หนึ่ง กล่อง ทำไมต้องเป็นผลิตภัณฑ์ Crispy Banana Crispy Banana เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ไม่มีส่วนผสมของสารปรุงแต่งรสที่เป็นอันตราย หรือสารก่อมะเร็ง เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะสำหรับเด็กนักเรียน รับประทานเป็นขนม แทนขนมขบเคี้ยวอื่นๆ ที่เต็มไปด้วยสารปรุงแต่งรสชาติ การออกแบบการทดลอง หลังจากเราชั่งน้ำหนัก เราจะศึกษาน้ำหนักของกล้วยที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัม และ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ซึ่งถ้ามากกว่านี้จะทำให้กล้วยเกิดสีบราวน์ แต่ถ้าน้อยกว่านี้จะทำให้กลิ่นรสของกล้วยต่ำ หลังจากเติมน้ำช่วงการเติมสารที่ทำให้เกิดฟอง เราจะเติมสารที่ทำให้เกิดฟองที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดศูนย์ และ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราจะศึกษาที่ สาม ระดับนี้ โดยถ้าเราเติมสารที่ทำให้เกิดฟองน้อยเกินไป จะทำให้ฟองที่ได้มีต่ำมาก ไม่เกิดเป็นโฟม แต่ถ้าเราเติมมากเกินไป จะทำให้เกิดการข้นหนืด ซึ่งจะทำให้การเทลงพิมพ์มีปัญหา หลังจากเราอบที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศา เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์กล้วยกรอบ และนำมาบรรจุในถุงป้องกันความชื้น และศึกษาอายุการเก็บต่อไป ช่วงก่อนที่จะเทลงพิมพ์ เราจะแยกนำมาทดสอบคุณภาพอีกที ส่วนประกอบทั้งหมดจะมีกล้วย น้ำ และสารขึ้นฟู ขั้นแรก เตรียมกล้วยสุกงอม โดยการนำมาปอกเปลือกออก เตรียมน้ำใส่กะละมังไว้ แล้วก็เตรียมสารขึ้นฟู นำทั้งหมดมาชั่งน้ำหนักตามอัตราส่วนที่กำหนดไว้ จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมด เทใส่ลงเครื่องปั่นผสม ปั่นที่เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง ประมาณ สามถึงสี่ นาที จนส่วนผสมทั้งหมดขึ้นฟู กระบวนการนี้เป็นกระบวนการ Format Drying คือการทำให้อาหารที่ต้องการทำแห้งให้เป็นโฟมก่อน แล้วจึงทำแห้งโดยการผ่านความร้อน ข้อดีของการทำให้อาหารเป็นโฟมก่อนคือ เพิ่มอัตราการทำแห้งของอาหารให้เร็วขึ้น เพราะโครงสร้างของโฟมซึ่งมีรูพรุน ทำให้พื้นที่ผิวเพิ่มขึ้นมาก ซึ่งส่งผลให้น้ำระเหยได้ง่ายและเร็วขึ้น อาหารสัมผัสกับความร้อนในระยะเวลาสั้น ช่วยลดการสูญเสียคุณภาพอาหาร โดยเฉพาะกลิ่นและรส จากนั้นนำมาตวง หนึ่งช้อนโต๊ะ เทลงพิมพ์ ใส่ถาด แล้วก็นำเข้าเครื่องเทได ควรเปิดเครื่องเทไดทิ้งไว้ก่อนทำเพื่อตั้งอุณหภูมิ โดยอุณหภูมิก่อนเข้าเครื่องควรคงที่ที่ แปดสิบ องศาเซลเซียส เมื่อถึงเวลาที่กำหนด นำผลิตภัณฑ์ออกมาพักให้เย็นตัวลง จากนั้นเก็บเข้าที่ที่มีความชื้นต่ำ ในที่นี้จะเก็บใส่ถุงซิปล็อก ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมด